ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยคุณพิธาและพรรคก้าวไกลนะคะวันนี้ค่ะคุณเรืองไกรออกมาจี้ให้ปปช.จัดการกับ สี่สิบสี่ สสพรรคก้าวไกลที่เสนอแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ไปยื่นเรื่องกับปปช.มาแล้วค่ะ โดยวันนี้คุณเรืองไกรสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้ส่งหนังสือทาง อี เอ็ม เอส นะคะขอให้ปปช.รีบนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะว่าสสพรรคก้าวไกล สี่สิบสี่ คนมีพฤติการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่โดยได้ยกถึงกรณีที่เคยยื่นเรื่องต่อปปช.ตั้งแต่เดือนกันยายนปี หกสี่ ให้ตรวจสอบ สี่สิบสี่ สสพรรคก้าวไกลกรณีการเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อเดือนมีนาคมปี หกสี่ นะคะซึ่งครั้งนั้นสำนักงานปปช.ชี้แจงกลับมาในปี หกห้า โดยสรุปว่าเนื่องจากร่างแก้ไขดังกล่าวยังไม่ได้รับอนุญาตให้บรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมสภาจึงยังไม่มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายและไม่พบว่ารัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมสภามีการกำหนดบทลงโทษผู้เสนอร่างกฎหมายไว้เป็นการเฉพาะค่ะแต่จากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาจึงได้ขอให้ปปช.นำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบอีกครั้งนะคะ ในขณะที่เลขาธิการปปช.ค่ะคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลก็เผยกับทีมข่าวการเมืองของเราพูดถึงแนวทางการพิจารณาของปปช.ในการตรวจสอบ สี่สิบสี่ สสก้าวไกลว่าจะต้องแยกพิจารณาเป็นรายบุคคลแล้วก็ต้องพิจารณาถึงพฤติการอื่นๆประกอบด้วยไม่ได้เหมารวมทั้งหมดนะคะซึ่งก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะใช้เวลาทำเรื่องนี้นานเท่าใดแต่ปปช.มีกรอบระยะเวลาต้องให้เสร็จภายในไม่เกินสองปีค่ะ
ต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลในการกระทำแต่ละคนครับก็ต้องไปดูพฤติกรรมอย่างอื่นประกอบด้วยนะครับในการไต่สวนก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบุคคลดังกล่าวนะครับการพิจารณาเหมารวมไปเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้ในทางปฏิบัตินะครับ เช่นการแจ้งข้อหาก็จะแจ้งไปรายบุคคลเพราะลักษณะของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันบางคนยกร่างบางคนลงชื่อร่วมบางคนอะไรต่างอันนี้ต้องดูตามข้อเท็จจริงเลยนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดว่าใครทำยังไงอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ ที่ว่าพฤติกรรมรายบุคคลเนี่ยจะเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการร่างกฎหมายหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นด้วยอย่างเช่นที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยเนี่ยไปดูพฤติกรรมอย่างอื่นด้วยประกอบด้วย
ถูกต้องครับก็ต้องประกอบกันด้วยครับ